สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ ทำเครื่องนะครับทำเครื่องให้พี่ พี่ที่เขามา ติดดิสเบรกคันล่าสุดก่อนสงกรานต์นะครับ นี่ คือพี่เขาทำดิสเบรกไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยรถมีอาการกินน้ำมันเครื่องนะก็เลยมา ซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ นะ ผมก็มีเสื้อ เสื้อสูบนะครับพร้อมพร้อมสับให้เลยนะ เนี่ยเสื้อสูบ เนี่ย เสื้อสูบลูกสูบแหวนของพี่เขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าหากว่ารถของลูกค้าหรือว่าของ เอฟ ซี ท่านใด เนี่ยมีปัญหาเรื่องกินน้ำมันเครื่องนะกินน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องหายนะครับน้ำมันเครื่องเหลือน้อยนะครับก็มาซ่อมได้ที่นี่นะครับคือรอรับได้นะครับ เอามา จอดแล้วก็รอรับกลับได้เลยนะครับผมนี่นะแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยผมก็ใส่เป็นของแท้ให้นะครับ เป็นของแท้เป็นของ Honda แบบนี้นะครับนี่นะ แล้วก็ประเก็น ประเก็นพวกนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นของแท้ให้ใหม่นะ เนี่ย พวกนี้ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับผม แล้วก็แบบเนี้ยเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะ เนี่ยหัวเทียน เนี่ยก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คือ ไอสิ่งที่เป็นส่วนที่เป็นยางยางโอลิงหม้อน้ำแบบเนี้ยที่มันแบนๆแบบเนี้ย ผมก็เปลี่ยนออกให้ใหม่นะครับไม่มีการทากาวแม้แต่ แม้แต่ชิ้นเดียวนะไม่ได้ทากาวเลยว่างั้นเถอะประเก็นผมก็ไม่ได้ทากาวนะผมก็ใส่เข้าไป นะครับผมเนี่ยประเก็นเดิมของมันก็จะอยู่อันนี้นะครับคือเสื้อสูบของพี่พี่เขาก็จะอยู่กับผมแล้วก็ผมก็จะเอาเสื้อสูบตัวนี้เนี่ยไป ทำความสะอาด ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ไปคว้าน ไว้รอลูกค้าคันต่อไปนะครับนี่นะก็เป็นเสื้อแท้เสื้อแท้แล้วก็ ไอเสื้อคว้านใส่ลูกแท้นะครับ นี่นะตอนนี้ก็ยังเป็นสภาพที่มันไม่สวยแต่ว่าเวลาเราไปทำให้มันสวยเนี่ยมันเราไปล้างให้มันสะอาดแล้วก็ เอาไปคว้านใส่ลูกใหม่ใส่ลูกแท้มันก็ใช้งานได้เป็นรถใหม่นะครับ นี่ ซีลวาล์วผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นของแท้เหมือนกันนะแล้วก็ไอ ไอพวกบดวาล์วอะไรพวกเนี้ยผมก็บดให้ใหม่นะ นี่รถพี่คันเขียวคันนี้แหละนะครับที่เพิ่งมาทำดิสเบรกหลังไปครั้งล่าสุดนะ เดี๋ยวตัดให้ฟังนะ นี่นะ ก็จะนิ่มๆแบบนี้นะครับเพราะว่ารถพี่เขามันไม่ได้มีเสียงดังอะไรนะครับผมรถพี่เขามันจะนิ่มๆมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับข้อเหวี่ยงพี่เขาดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ไอ้รถพี่เขากินน้ำมันเฉยๆนะแล้วก็ทำ ทำตรงที่รถกินน้ำมันเครื่องแล้วก็ ไอ้ตรงไหนที่มันไม่ดีแล้วก็แก้ไขให้พี่เขานะครับตามตามที่เราเห็นหน้าตามหน้างานนะครับผมตรงไหนพวกลิ้นเร่งเนี่ย มันสกปรกมาเราก็ล้างหมดนะครับผมล้างหมดนะทำเครื่องไอ้ซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องเนี่ยผมก็ ทำการล้างล้างลิ้นเร่งล้างให้ใหม่หมดเลยนะล้างใหม่หมดเลยนะครับผม นี่แหละซากซากที่เหลือออกมาก็จะเหลืออยู่ สองชิ้นนะครับแลกกัน แลกกันเอา อุปกรณ์ที่ผมมีอยู่นะเอาใส่ในพี่รถเข้าไปแล้วก็อุปกรณ์พี่เขาก็ถอดมาไว้ให้ผมเพื่อเอาไป ใส่ กับคันต่อไปได้นะครับคือผมจะเก็บแต่สินค้าที่ดีๆไว้นะครับไอ้ที่มันไม่ดีผมก็เอาทิ้งนะครับผมนี่นะไอ้ที่ผมเอามาใส่ให้ลูกค้าเนี่ยมีแต่ของแท้ของดีๆทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ว่าของที่มันไม่ดีแล้วก็ของที่มันชำรุดเสียหายไม่ใช่นะครับมีแต่ของใช้มีแต่ของที่ใช้งานได้นะที่ผมเอามาไว้ใส่ให้ลูกค้านะครับ อันนี้คือผมทำไปเนี่ยไม่ใช่ว่า ทำไปปล่อยปละละเลยแล้วทิ้งลูกค้าไม่ใช่นะลูกค้ามีปัญหา ไปใช้แล้วมีปัญหาเกิดปัญหาสิ่งใดวิ่งมาหาผมได้เลยนะครับผมนี่นะ ซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องสามารถรอรับได้นะครับ นี่นะครับผม เนี่ยถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับหรือว่าใครจะเปลี่ยนข้อเหวี่ยงอะไรพวกนี้นะก็ทักมาได้นะครับนี่ยังมีรอคิวอยู่อีกหนึ่งคัน พี ซี เอ็กซ์ นะครับลูก ลูกเบรกนะลูกเบรกลูกติดนะข้อเหวี่ยงไม่หมุนเลยนะครับผมนี่คันต่อไปเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผม อยากคลิปนี้ผมก็ประมาณเท่านี้นะครับผม